มันรู้อะมันไม่มาหาเราแล้วนะ
งูเห่านะครับ โอ้แม่งเห็นแล้ว มันจ้องทางนี้เลยเอ
มันรู้อะ อืมไม่ยอมไปเลยนะ ไม่
อืมดุด้วยเว้ย
อ่าดุเลยตัวเนี้ย มาจากไหน จะอยู่ในฉมวกก็
อืมกบตื่นเลยครับ เอไม้ยาวนี่ปะ
ตีมันไม่อยู่อะ
โอ้ยสัตว์
ของไปเนี่ย จะเข้าให้ได้ ไม่อยู่ตี เอาให้อยู่ไอ้พวกเนี้ย พ่อ ไปไหน
อ๋อไอ้ มันมันเรียกพ่อมาหน่อย
ต่ำ
แม่งหิวอ่ะจะเล่นกบให้ได้นะ เอ๊ะกำลังเดินมาให้อาหารปลาเหรอ
กำลังเดินไปให้อาหารปลาอยู่ตรงนี้ยังว่ากบมันไม่ตื่นตื่น ดูดูมันขุด เดี๋ยวหัวกบตายล่อมึงก่อนไอ้สัส ดูดู จะกินให้ได้ไอ้เหี้ย
จะอยู่เปล่าวะ
มันกลัวไม่อยู่กู พอมาแทงดิ
ไม่พ่อแล้วพ่อก็จะแทงได้
หนวกมาสามนี่อยู่เนี่ย
หล่น
ไม่หล่นแล้วยังอยู่ในทั้งหมวกมันสามขามันจะอยู่แล้วเนี่ย
แทงไงน่ะ
ยังไม่ได้แทง
มันลอยอยู่เนี่ยพ่อลอยในน้ำเนี่ยมันมันจะมันจะกินมันจะเอากบเนี่ย
นี่ลอยอยู่ใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหมนะ
เอ้าแล้วมัน
มันดูกบ
เรื่องทำไมเนี่ย
มันจะกินกบ
แทงไม่ได้
แต่นี่ทั้งหมวกมีแค่นี้จะแทงอยู่มั้ยนะ
เราดัดใหม่
เชี่ยตอนนี้เนี่ย งูเห่านะครับ
กดเลยอย่าซ้ำเขาเลย กดหัวนะอย่าไปกดที่อื่น
เออ
หักไปอีก
หายหักไปอีก
จะไปกดแรงกระบอกมันจะหักมันจะหัก ยังจะไปกดซ้ำอีก
เอาเฮ้ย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 
ไปก่อน
เอาน้ำติดตีน
ให้แม่นั้นก่อน ระวังมันโผล่พ่นพิษ มึงก็ไม่กลัวคนเลยเนาะไอ้เหี้ย
สามง่ามไปดัด เก็บหน่อยหนากันทั้ง
บิดหักกันหมดกระบอกเอาไว้แทงงูแทงเนี้ยอย่านะไม่อยู่รักไม่ต้องไปแล้วเลย
เนี่ยชั่วเออ
โอ้ ไปไหนล่ะดำไปแล้วมั้งน่ะ
ทำไปอ่ะ
เดี๋ยวก็โผล่
ดำไปใต้กอกบแล้วไอ้กระชังกบ น่ะแม่งไปฉกอยู่ใต้ข้างใต้อ่ะ ไปฉกกบอยู่ข้างใต้กระชังอ่ะ
นี่เอาจมูกมานี่
จะมากินกบไง
อืม
นู่นนู่นแม่งไปนู่นแล้วอยู่กระชังนู้นอ่ะ
กบว่ะ
จะปูไหนน่ะ นี่แหละอยู่ตรงนี้ ดำมันก็ไปไหน ระวังนะโผล่ปิ๊บๆนะไอ้พวกเนี้ย โผล่ไหนไปแล้วล่ะ
อืม ไปไหนแล้ววะ แต่มันไม่ได้ไปไหนแล้วนะ เพราะมันยังอยู่เนี่ย ไม่เลื้อยออกมาเลยอะ มันเลื้อยขึ้นตลิ่งเร็วไหมเนี่ย
เดี๋ยวไอ้พวกนี้มันจะโผล่ก่อน ต้องเห็นมันก่อน
งูมีพิษว่ายผิวน้ำนะ
อ่ะ จำนานจังนะ ไปโผล่ปิดตรงไหนวะ คิดเปล่า
อืมพี่ว่ามันลอยคออยู่ในกระกระชังเมื่อกี้ที่มันเลื้อยขึ้นมา มันเลยหายใจได้อะ
นี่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  นี่ ไม่ยอมออกมา
เนี่ย
หัวมันหัวที่หาง หาง ไปแล้ว มันก็อยู่ใต้นั่นเนี่ย
ต้องหาอะไรเกี่ยวมันออกมาแล้ว เอ๊ะ เฮ้ย ออกมาแล้ว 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 นี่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 
เอ๊ะมันเป็นเป็นอะไรกันน่ะ
เออ มันกินอะไรอยู่วะเนี่ย
เฮ้ย งูคนละตัวไอ้ตัว
เฮ้ย มันกินอะไรวะ หางชี้ไปหวัดไปตวัดมาอยู่เนี่ย
อะไร
พ่อ
มันเป็นอะไรเนี่ย กินอะไรเข้าไปเลย
เหี้ยจมจมน้ำตายป่ะ
เฮ้ยโผล่นี่แล้วนี่
เฮ้ย เฮ้ย พ่อ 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 มาตลิ่งแล้ว
รอรอหัวเลยนะ อืมตีไม่ถนัดอย่าตี
ต้องขึ้นไปสักครึ่งตัว
แหมก็มีสองง่ำกับแทงยาก ปล่อยปล่อยมันก่อนให้มันขึ้น เอามันก็ได้ไม่เห็น
หายไปแล้ว
ขึ้นไหม ผมพูด
โอ้ย ไม่เจอ มันไม่ออกมาครับ
เอา ลึกลึกลึก
เฮ้ยเอ๊ะนี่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 นะ เมื่อกี้ปลาหนีเลยเนี่ยเนี่ยอยู่กลางน้ำกลางน้ำ
เออไปนู่นแล้วพ่อ ดำไม่ลงแล้วดำไม่ลงแล้ว
พ่อ เนี่ยเนี่ยไปแล้ว
เฮ้ยมันเอาปลาตะกินไปตวงอะนะ
ไม่ใช่
ฮะ
ดำไม่ลงไปดักเลย
พ่อ
โอ้ไปดักหลังนี้
พ่อ มันจะไปแล้วเนี่ย
ดำนานแล้วไง
นู่นมันจะขึ้นข้างพ่อแล้วนะ
ดูตีนมั่ง
พ่อมันจะไปตรงต้นมะม่วงแล้วนะเนี่ยขึ้นขึ้นมะม่วงแล้ว
รู้คนดัก
นู่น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 
ไหนอ่ะ
นี่กลางน้ำน่ะ
พ่อมองไม่เห็นแล้วน่ะ
นี่
มาเต้เอาฉมวกมางี้
มันถึงแย่ เดี๋ยวหนังกระติกก่อนเดี๋ยว
พ่อเดินกลับมาเถอะ
เฮ้ยอย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวหนังกระติกก่อน
อ้อย ถือกล้อง เฮ้ยอ้อยเดี๋ยวถือถือกล้อง
พ่อ เห็นหรือเปล่าอ่ะ เห็นหรือเปล่าไปแล้ว
เห็นเขาบอกเขาเห็น
จอก็บักแปะ
ก็พ่อมองไม่เห็นน่ะ
มานั่งเหม่อทำอะไรอยู่ไม่รู้
ถ้าไม่เห็นก็กลับมา
แต่ไม่ใช่ฉมวกว่ะ
พ่อ
มาถือถือ
เดินกลับมาเถอะ
ถือ ถือ
เดินกลับมายัง พ่อไปแล้วนะ นั่น พ่อ บอกให้เดินไปทางต้นมะม่วง พ่อมองไม่เห็น
อยู่ไหนอ้อย
อยู่ตรงตีนพ่อแล้วอะพ่อเดินไปทางต้นมะม่วง ยังไม่ไปอีก
อยู่แล้วอยู่ไหม
ไม่อยู่พ่อเขามองไม่เห็น
เกือบอยู่นั่น ตั้ง
นี่มันหา
แทงไปไงน่ะ
นี่นี่หาหาหา
เอไปใกล้ๆเหอะพ่อมองไม่รู้เรื่องหรอก
อย่าเพิ่งตีมันสิ
พ่อพ่ออย่าตีอย่าหล่นอย่าหล่นน้ำอย่าหล่นน้ำ
ให้มันเข้าใกล้อีกหน่อย เป็นไงเขาตีไปแล้วเหรอ
อืม นั่นน่ะเห็นป่ะน่ะ
พ่อพ่ออย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
เฮ้ย
ให้มันเข้าใกล้ก่อน
เอ๊ะให้พ่อกลับมาเพราะว่ามองไม่เห็น
จะขึ้นทางโน้นนะสิ
อือหือ
เฮ้ยมันแผ่แม่เบี้ยแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่ ปล่อยมัน
เอ๊ะเรียกให้พ่อเขากลับมาเหอะ
เอาพ่อพ่อถอยไปก่อนพ่อ ถอยถอยถอย
พ่อบอกให้ถอยกลับมา
รีบไปตีทำไมให้มันขึ้นใกล้ๆเลยดิ
ไม้มันสั้นว่ะ
กับไม้มันสั้นเลยจะรีบตีทำไมล่ะ
เอ๊ช่วยดึงให้เขากลับมาสิ
โดนไหมล่ะ
เขามองไม่เห็นหรอกเขาตีอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
ล้มที่แล้ว
กลัวแม่งเข้าท่อเนี่ย
ร้อน
น่ะหัวไปโผล่ตรงตีนพ่อแล้วพี่ นั่นน่ะเห็นไป
โอ้ ไปตีอะไรอย่างนั้นแล้ว
ดู
พี่แทงเลยแทง
ไม่นะ
เอาตัวแรกแทงดิ
ไม่นะ
แทงเลย
ไม่นะ
ไม่เห็นไม่เห็นน่ะ
นะแทงอยู่
เอ๊ะพ่อ
เอออยู่แล้วพอพอ
พอแล้วพอแล้วพ่อ
เอ๊ะดึงเขาออกมาสิพ่อ
ขยับเลยพี่
อย่าแม่งหลุดเลย แม่งตึงตัวมันยังนั่นอยู่เลย
หาย ค่อยๆดึงขึ้นมาเลย
อุ้ยเกี่ยวนิดเดียวเองนะโอเค จบแล้วนะครับจับได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวเขาไปทิ้งที่อื่นนะครับเพราะว่าอันตรายครับอยู่ในบ้านเราก็ไม่ได้นะครับ
ถอยถอยถอดไปเลย
โอเค ก็มัน จะมาอยู่ในบ้านเราไม่ได้นะครับเพราะว่ามีเด็กมีอะไรมีสัตว์เลี้ยงมีอะไรต่างๆนะครับอย่างเงี้ยนะครับก็สัตว์มีพิษก็ต้องกำจัดนะครับถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเพิงที่เราจะต้องอยู่อาศัยนะครับถ้าเขาเข้าไปอยู่อย่างเงี้ย เราเข้าไปทำอะไรก็อันตรายกับเราด้วยนะครับ ก็สัพเพสัตตาครับ จะได้จองเวรซึ่งกันและกันเลยสวัสดีครับ